เอาเลยครับผมกับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านที่เช่นเคยวันนี้เรากลับอยู่ในคลิป Reaction กันอีกเช่นเคย วันนี้เรากลับอยู่ใน Skibidi Toilet Zombie Universe สี่สิบห้า นิวรัตจากช่อง Monster Up นั่นเองนะครับผม part นี้ไม่รู้จะเป็นยังไงนะผมอธิบายไม่ถูกเหมือนกันเห็นปกมาแล้วแต่ว่า อืม ไปลุยอะไรดีกว่า Skibidi ตกไปกับซอมบี้อ่ะ อันนี้คือบี้คิริโตะตกลงมาจาก part ที่แล้วใช่ไหม อ่าโอ้โห พุ่งตัวอย่างเท่เอาอ่ะ ยีรอดแต่อ้าว อ่ะอันนี้ไม่เกี่ยวนะ อุ้ย พี่แกจะไปเอา jetpack แต่ว่ามันพังนะครับผม อ่ะ แล้วก็ลงมาที่ของ อันนึง ฮะ แปลงเป็นหุ่น อย่าบอกนะพี่จะเข้าไปอยู่ข้างใน เออ แต่ผมว่าไม่ได้เข้าแล้วแหละ ซอมบี้มันมาจัดการแล้ว ไม่นะ อุ้ยกายวอล์กเกอร์ลอยไปด้วย <laughs> อืม อืม อุ้ย เอาว่ะ พี่คิริโตะร่างหุ่นยนต์ว่ะ ปล่อยทิ้งไว้อันนี้ โอ้ย เอาว่ะ ยิงมัน เออ เออ เป็นไงล่ะ โอ้ย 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 เปลี่ยนมุมมองเหรอ เปลี่ยนมุมมองครับ โอ้ย โอ้ย เอาว่ะ ตอนนี้ไหวชิวนะ ผมบอกเลย ฮะ เกิดอะไรขึ้น ฮะ เราไม่มีเทคโนโลยีดังกล่าว เอ้ย ซอมบี้ลักสปิเกอร์แมน อื้อหือ เอาเสาไฟฟ้ามาเลยเหรอ อุ้ย ไม่เป็นไรเลยว่ะ ไอ้เป็นไงอ่ะ มึงเจอเสาไฟฟ้าหน่อยเป็นไงอ่ะ โดนไปสักดอก อื้อเป็นไงล่ะ อืม ไม่ตายวะ ตายยากเหลือเกิน เออ เออ เอ้ย เอ้ย หัวแตกเลยไหม นี่มันด็อกเตอร์ซอมบี้ร่างอัปเกรด เชี่ย เออ นี่ครับตรงปกเมื่อกี้ โอ้ย มันแปลงร่างเป็นอะไรเนี่ย ร่างงูเหรอ น่าจะร่างงูให้ผมเดา ฮะ Titan Camera ได้รับสัญญาณแสดงว่าจะไปช่วยนะครับผม part หน้า ไอ้ด็อกเตอร์มึงแปลงร่างร่างที่กูเกลียดมากเลยนี่ร่างนี้เนี่ย <laughs> เดี๋ยวร่างงูแน่เลยผมบอกให้ กูว่าใช่หรือเปล่าวะคิดเหมือนผมไหม ไม่ได้ใช่มั้งเขารับสารอะไรเข้าไปไหม ไม่รู้อ่ะอันนี้ผมไม่มั่นใจเหมือนกัน โอเค ก็ถือว่าเดี๋ยวได้รู้ครับว่าเป็นยังไง อ๋อ นึกออกแล้วร่าง Godzilla นี่ไง Godzilla ร่าง Godzilla คือสุดสุดครับผมผมบอกให้ โอเคครับ ใน part นี้ขอขอบคุณผู้ชมที่เข้ามารับชมถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมกันด้วย เจอกันใหม่ใน part หน้า เอ้ย เจอกันใหม่ในคลิป reaction ครั้งหน้า สวัสดีครับ